สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาไลฟ์กลางวันนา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 นวันนี้มาไลฟ์กลางวันนะคะ อยากจะให้ดูของประจำบ้านที่ทุกบ้านควรจะมีและบ้านนกก็มี ก็คือ พอดีไม่ใช่อะไรหรอกที่ไลฟ์เนี่ย มาจะเติมน้ำยาล้างจานแล้วก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่นกไม่ค่อยได้บอกใคร แต่ว่าพอดีเมื่อเดือนที่แล้วมั้งนะ ก็ไลฟ์เรื่อง น้ำยาล้างจานตลกไหมไลฟ์น้ำยาล้างจานแล้วก็มีเพื่อนสั่งมานะคะ <laughs> เพื่อนสั่งมาไม่รู้แต่บังคับเพื่อนซื้อไป <laughs> นะคะ แต่มันดีจริงๆนะนกใช้แบบเยอะมากเนี่ย อันนี้พอดีจะเติมน้ำยาล้างจานตัวนี้ นี่ leverhome ตัวนี้นะคะ ปึ๊บเห็นไหมไฟมันได้ไหมไฟมันได้ไหม เดี๋ยวปรับไฟนิดนึง <laughs> ปรับไฟแป๊บนึง โอเค นี่คือ leverhome นะคะ จริงๆ leverhome อ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่จะบอกว่านกไม่เคยขาดเลยนะ สินค้านี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย ให้ดูก่อน leverhome ล้างจาน และจริงๆซีรีส์มันเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 4ขวด ก็คือมีอันนี้ แล้วก็มี น้ำยาปรับผ้านุ่ม เห็นไหมคะ โฟกัสได้ปะ ฮึบ อย่างนี้ชัดกว่า นี่ปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็มีน้ำยาซักผ้า ซึ่งนกไปทุกอย่างจริงๆ นี่คือนกหยิบออกมาจากเชลฟ์บ้านเลยนะ แล้วก็มีตั้งไว้ตรงนี้แหละจะได้เห็น เห็นไหม ตั้งตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ด นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่นกชอบมากๆ แล้วใช้หมดเยอะมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะ เช็ดบ้านได้ เช็ดตู้เย็นได้ ตอนที่ย้ายบ้านมาอยู่ที่เนี่ย นกไม่ได้ซื้อตู้เย็นใหม่เลยนะ แต่ว่าจริงๆตู้เย็นก็เก่าก็มีความแบบแอบอยากซื้อตู้เย็น แต่ตู้เย็นอ่ะมันเป็นอะไรที่ทนมาก แล้วมันยังดี ก็เลยไม่รู้ทำยังไง ก็เลยเอาตู้เย็นเนี่ยเช็ดไอเนี่ย multi surface เนี่ยนะคะ แล้วก็ปรากฏเช็ดเสร็จ เฮ้ยเหมือนตู้เย็นใหม่ ก็เลยไม่ซื้อตู้เย็นใหม่ ก็เลยขนตู้เย็นเก่ามา เพราะทั้งที่จริงๆช่องตู้เย็นน่ะเขาต่อไว้ให้สูงมาก เพราะว่าเขาเหมือนกะว่าเราจะเอาตู้เย็นใหญ่ๆมาลงอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะกี่โอ้สวยแต่เช้า เดี๋ยวนี้ก็ต้องแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะ จริงๆ ทีนี้อันนี้ก็คือเช็ดพวกทำความสะอาด อย่างครัวอย่างเงี้ยนะคะ อย่างไอตัวเนี่ย เวลาเราทำกับข้าวอ่ะ มันจะมีแบบคราบติดๆอยู่ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้ ใช้แบบถ้าเกิดเรามี เนี่ย เราใช้แบบไม่ต้องผสมน้ำเลยก็ได้ ถ้าเกิดคราบมันติดมากๆ เวลานกล้างรถพอชอะนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ล้างเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาไปตามร้านล้างรถอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยได้เอาออกให้เราไง ไอ้พวกคราบแบบที่มันเช็ดยากๆอ่ะ โดยเฉพาะบางร้านก็ดี บางร้านก็เอาออกแบบเอาออกคือพยายามเอาออก บางร้านก็ไม่เอาออกเลย แล้วก็บอกว่า อันนี้มันเอาไม่ออก ซึ่งอยากจะบอกมันว่านะ กูกลับบ้านมากูเอาออก <laughs> ก็คืออันนี้แหละ multi surface แล้วก็ความประทับใจของ multi surface เลยก็คือว่า นกเนี่ย คือเวลาเรา อันนี้ก็คือว่าพอใช้เสร็จอะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ เวลาผู้หญิงอะแต่งตัวใช่ปะแล้วมันจะมีที่เขาทาแป้งที่หลังอะอย่างเงี้ยนกอะ มีอยู่ครั้งหนึ่งทาแป้งที่หลังเสร็จแล้วลืม เบาะพอสเนี่ยมันเป็นเบาะหนังสีดำๆก็นั่งลงไปเลยนั่งป๊าบลงไปโอ้ฮัลโหลดีเฮ้ยเราไป กดไลค์แล้วนะ โพสต์ของเรานะเมื่อตอนที่โอซื้อไอตัวรถใหม่ๆนะตัวเนี้ยคือแต่ง เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารถพอสเนี่ยเป็นแป้งติดทั้งแถบเลย แล้วที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะบอกว่า คราบเครื่องสำอางนี่เอาไม่ออกนะครับ <laughs> เราก็แบบมึงเอาไม่ออกแล้วกูจะมาล้างกับมึงทำไมล่ะ นกก็เลยเอาทำไงดีวะ ก็เลยลองเอาอันเนี้ยไปเช็ด ท่านคะมันออกฉะนั้นเนี่ยรถใครที่แบบมีคราบแบบคือที่บ้านมีภรรยามีลูกเลยที่แต่งหน้าแล้วคราบแป้งติดตามมืออะแล้วมันติดรถอะเอาอันนี้ไปเช็ดออกจริงๆฮัลโหล <laughs> โทษทีเขาเข้าออกออกมีคนมาทักนะคะเสร็จปั๊บอันนี้โอเค ลีเวอร์โฮม อันนี้คือตัวที่ใช้หมดบ่อยมากแต่จริงๆอ่ะมันจะมีเป็นอย่างนี้ด้วยนะ คือทุกตัวมันจะมีซอง ก็คือใครมีขวดอยู่ที่บ้านแล้วหรืออยากประหยัดก็คือแนะนำให้ซื้อแบบซองนี่ลดโลกร้อนนะคะ มีทุกตัวแหละนะคะแต่ตัวที่ใช้หมดบ่อยมากที่สุดเลยเพราะว่าบ้านนกเนี่ยก็คือพี่แม่บ้านก็จะมาซักผ้าให้ก็คือ ลีเวอร์โฮมตัวนี้ซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าซักผ้าได้ 1,000 ชิ้นเห็นไหม เห็นปะ นี่ มันต้องเบอร์ไหนนะ มันถึงจะเห็น เนี่ยเห็นปะ 1,000 ชิ้นนะแล้วกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่น floral หอมมากเลยค่ะฟองก็ไม่เยอะนะคะ อุ้ยพี่อภิวัตมาดูเหรอคะสวัสดีค่ะพี่อภิวัตหรือพี่วัตเผลอไถ่ติดมาอันนี้หอมมากแล้วคือเวลาที่ ลีเวอร์โฮม อ่ะมันเปิดออกมาฝามันจะเป็นแบบนี้ ฟิงแปลว่า ก็คือเราใช้ฝาตรงนี้ตวง อย่างเครื่องซักผ้าใหญ่ๆอ่ะ8กิโลบ้านนกกี่กิโล รู้ป่ะ ด้านนกน่าจะ8กิโล8กิโลก็ใช้ประมาณฝาครึ่งคือจริงๆใช้ฝาเดียวอะแต่ว่าถ้าอยากให้หอมเนี่ยเปิดมาหอมเลยอะหอมมากเลย แต่ถ้าอยากให้หอมนกจะใช้ฝาครึ่งนะคะเพราะว่าฟองมันไม่ได้แบบฟอดแบบเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้เครื่องล้างมันก็จะสะอาดอยู่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญก็คือมันมาคู่กับน้ำยาปรับผ้านุ่มวันนี้ที่กลิ่นมันอะคล้ายๆกัน นะคะ ซึ่งพอใช้เสร็จเนี่ยเคยซักผ้าบ่อยๆเราสีซีดไหมอันนี้ก็คือจะไม่ซีดนะคะแล้วก็สามารถที่เวลาตากผ้าสมมติเราชอบแดดจัดๆอะไรเงี้ยสีมันก็จะไม่ซีดเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเป็นสูตรเข้มข้น มากกว่า4เท่า กลิ่นหอมติดยาวนาน15วันอันนี้แนะนำใครชอบผ้าหอมๆคือใส่เลย2ฝา แล้วนกชอบตรงไหนรู้ปะ อ๋อเสียงเบาเหรอคะพี่ต๊อบ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะว่าเหมือนมันไอตรงไมค์มันติดอยู่อะพี่ อ่ะฟังไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยอันนี้นะ ข้อดีคือมันเหลวมากแล้วแปลว่าอะไรเคยไหมเวลาซักผ้าแล้วว่าไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยตัวดีเลยมันชอบติดอยู่ในเครื่องซักผ้า บอกเลยว่าอันนี้ไม่มีปัญหาแต่วันนี้จริงๆแล้วคือ เอ๊ะพูดไปทำไมตั้งเยอะจริงๆจะมารีวิวน้ำยาล้างจานคือจะเติมนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยใช้มันต้องทุกตัวเนี่ยมันเข้มข้นมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปใช้น้ำยาล้างจานข้นๆไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ให้ดูเห็นไหมคะ มันจะเข้มข้นมากอันนี้คือยังไม่ใช้ไม่ได้ต้องเอาไปผสมก่อนนะถึงจะใช้ได้ทีนี้ก็ไม่ต้องมานั่งผสมทีละฝานะคะน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานเราก็ควรจะมีขวดอะไรก็ได้จริงๆขวดอะไรก็ได้แล้วก็ผสมแล้วแต่งานในบ้านของเราถ้าเกิดว่าประเภทว่าล้างแบบ ผักนะคะล้างผักเนี่ยล้างอะไรที่ไม่หนักมากล้างผักล้างขวดนมเด็กเนี่ยก็ให้เจือจางแบบเจือจางประมาณนี้เลยก็ได้เนี่ยใช้แค่นี้ก็คือใช้ได้แล้ว เนี่ยค่ะ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบทำกับข้าวตลอด หนักตลอดเหนียวตลอดมันตลอดนะตัวนี้ใช้แบบนี้ได้เลยคือถ้าแบบล้างกระทะล้างอะไรเนี่ยให้ใช้สัดส่วนครึ่งครึ่งอันนี้ครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่ง โดยส่วนตัวนกเนี่ยนะคะ <laughs> พี่ตอกขายไมค์หนูเหรอ <laughs> สวัสดีนะคะทุกคนนะคะเอาก้อยสวัสดีค่ะ พี่สายรุ้งนี่คือพี่ปุ๊ป่ะ เอ๊ะ ใช่ดิใช่ไหม จ๋าสวัสดีค่ะเวลาใช้เติมเนี่ยนกจะมีอันเนี้ยคล้ายๆเหมือนที่ไอ้นี่สบู่แต่ว่าจะติดเอาไว้ตรงนี้แหละนะคะแล้วก็เหมือนเอาไว้ล้างจานเพราะฉะนั้นนี่มันจะหมดแล้วก็เลยมาเติม นกก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นกชอบแบบ50-50เพราะว่ามันไม่ต้องกดเยอะ นะคะก็คือกดนิดเดียวเนี่ยโอ้โหคืออันนี้ดีมากตรงไหนรู้ป่ะเคยแบบคือนกก็ชอบทำอาหารที่แบบคือชอบกินปลาร้าชอบกินชีสคือของที่มันเหม็นๆน่ะ ทีเนี้ย ก็เคยแบบใส่แบ่งมาให้เพื่อนแล้วปรากฏว่าเพื่อนกินแล้วอะล้างมาให้เพื่อนทำหน้าเศร้ามากบอกว่า เฮ้ยขอโทษคือล้างยังไงกลิ่นชีสก็ไม่ออกล้างยังไงกลิ่นปลาร้าก็ไม่ออกอะไรเงี้ยเคยไหมเคยล้างพวกแบบพลาสติกอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วแบบยังไงก็ไม่ออกอะเคยปะหรือแบบบางทีไม่ใช่พลาสติกนะแก้วแบบเนี้ยโทษที เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ออกกลิ่นอะหมายถึงกลิ่นไม่ออกคือมันสะอาดแต่มันไม่ออก นกก็เอ้ยทำไมนกไม่เคยมีปัญหานี้เลยวะคือเราอะใช้อันเนี้ยมาตลอดเป็น10 ปีแล้วเราก็ไม่รู้ปรากฏว่านกก็นั่งนึกอ๋อเรารู้แล้วมันต้องเป็นเพราะไอ้น้ำยาล้างจานของที่เขาใช้อ่ะคือมันไม่ได้แบบเข้มข้นแล้วมันไม่ได้มีอนูพวกโมเลกุลที่มันเข้าไปขจัดกลิ่นได้ ก็เลยใส่เอาเนี้ย ใส่ซองเล็กๆไปให้เขาล้างด้วยรอบหน้าที่แบบเอาขนมไปฝากเขาอะปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่าเฮ้ยมันหายจริงๆด้วยคืออะไรรู้ว่าอ๋อที่บ้านฉันเนี่ยที่จานมันไม่มีกลิ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นจานพลาสติกจานอะไรพอน้ำยาล้างจานอ่ะอันนี้ยังไม่ใช้ไม่ได้นะคะต้องผสมน้ำก่อนอ่ะเราก็จะผสมน้ำลงไป เนี่ยค่ะ ก็ผสมประมาณนี้ค่ะ จริงๆอันนี้ข้นไปหน่อยนะ <laughs> นี่คือเมื่อกี้ที่เห็นใส่น้ำใช่ไหมคะมันยังข้นมากอยู่เลยอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะท่านอาจจะใส่น้ำถ้าเกิดแบบประมาณนี้ใส่น้ำยาล้างจานอะประมาณแค่1 ใน 3ก็ได้1 ใน 3ของที่ท่านตวงอะเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วไม่ต้องเขย่านะคะเดี๋ยวฟองฟอดนะคะ เนี่ยเราก็จะอย่างนี้แล้วก็ใส่คืนไปฟึบ ชื่อ ใส่ยากนิดนึง นะคะ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาล้างจานก็เป็นอะไรที่ love มากก็แค่นี้แหละค่ะมาขี้โมนิดหน่อยเนาะน้ำยาล้างจานเนี่ยทำมาจากสกัดมาจากน้ำมันข้าวโพดนะคะเพราะฉะนั้นของเราจริงๆเนี่ย คอนโนจะชอบบอกทุกคนว่า ลีเวอร์โฮม เราเนี่ย ถ้าอยากฆ่าตัวตายอย่าไปกินนะคะเพราะว่ามันไม่ตายนะคะมันแค่แบบระคายท้องเฉยๆเพราะว่ามันทุกตัวเนี่ยมันสกัดมาจากธรรมชาติหมดเลยแล้วมันก็เลยไม่ตายนะคะที่สำคัญก็คือมันเป็นอันนี้ค่ะที่นกชอบมากเลย biodegradable เห็นไหมคะ biodegradable แปลว่าเวลาล้างแล้วอะเอาไปล้างน้ำนะคะตัวนี้มันจะไม่ ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะหมายถึงว่า สมมติมดแมงกินเข้าไปคือถ้ามดนี่โดนน้ำท่วมตายอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้ามดแมงเขากินเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เป็นอะไรนะคะกับอีกอันนึงก็คืออันนี้มันจะช่วยทำให้ไม่คนที่แบบล้างมือล้างจานซักผ้าแล้วมีปัญหาอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะแล้ว biodegradable หมายความว่ามันไม่ใช่สารเคมีเพราะฉะนั้นพอมันออกไปตามท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นตัวที่ทำลายสิ่งแวดล้อมคือน้ำมันก็จะไม่เสียนะคะมันก็จะเป็นตัวที่ มีหนำซ้ำนอกจากน้ำไม่เสียยังเป็นไปช่วยทำความสะอาดได้ด้วยตัวนี้นะคะอันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำมากๆเลยก็มีทั้งหมด4ตัวนะ Multi Surface เช็ดได้ทุกอย่างเบาะหนังเบาะผ้าใช้ได้หมดนะคะอันนี้คือการันตีนะเพราะว่า Porsche ที่นกขับนกก็ใช้อันนี้แล้วนะคะเช็ดนกเช็ดเบาะข้างในด้วยเช็ดเบาะข้างนอกด้วยนะคะ เช็ดตู้เย็นถูพื้นล้างห้องน้ำได้หมดเลยนะคะแล้วก็อันนี้ ซักผ้านะคะอ๋อสวัสดีน้องสั้นน้องอูมนะคะใครอีกจ๊ะเอ คุณมานะ คุณอัชราลักษณ์นะคะ นี่อันนี้ซักผ้าเนาะได้1,000 ชิ้นไม่ใครที่มีปัญหากับน้ำยาซักผ้ามากๆแนะนำให้ลองนะคะน้ำยาล้างจานดีมากเมื่อกี้อยากลืมให้เพื่อนคุณอะไรนะคุณโอมาแชร์ซะหน่อยหนึ่งโอยังอยู่ไหมอะ โอซื้อไปโอทำเบเกอรี่แล้วก็ ทำเบเกอรี่คุณหมอเป็นคุณหมอฟันที่ทำเบเกอรี่อร่อยมากนะคะถ้าใครอยู่สุรินทร์ก็ติดต่อซื้อคุณหมอได้คุณหมอก็ไว้วางใจน้ำยา น้ำยาล้างจานอันนี้ เพราะว่าเบเกอรี่มันก็จะล้างค่อนข้างยากเนาะแล้วมันอาจจะมีกลิ่นติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูรีวิวแล้วคุณหมอก็รับไป1เซตนะคะ แล้วก็อย่าลืมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นแม่บ้านนิดนึงก็เลยมาไลฟ์ในครัวนะคะ โอเค ก็ใครยังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ลีเวอร์โฮมเป็นอีกหนึ่งอย่างที่นกอยากฝากไว้นะคะ คู่บ้าน แต่ถ้าใครมีขวดอยู่แล้ว ไม่ได้ติดเรื่องแบรนด์ก็แนะนำให้เป็น sachet แบบนี้ คือเป็นขวดเติมแบบนี้เอา มีทั้ง 4 สูตรละค่ะนะคะ ใช้เป็นขวดเติมได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย